เชิญชวนพี่น้องชาวเกษตรโคราช มาเด้อ เจอกั๋น ฉันน้องพี่ 96 ปี ที่ท้ายไร่โคราชเด้อพี่น้องเอ้ย มาเจอกั๋น มาเจอกั๋น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ครับ ก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำตนเองหน่อยนะครับ ผมนายทัชชัยนะครับ เป็นตัวแทนรุ่นของรุ่น 56 นะครับ แล้วก็ขวามือของผมนี่ก็ดวงเด่นนะครับ เป็นเพื่อนร่วมรุ่น ส่วนนายกนี้ทุกท่านคงรู้จักหมดแล้วเนาะ นั่นต่อไปก็พี่วรกร พี่สมมาตร พี่วันเพ็ญนะครับ ก็ที่ให้เป็นเกียรติวันนี้ที่น้องมาร่วมงาน 96 ปีเกษตรโคราชนะครับ หลายท่านก็คงทราบแล้วว่าชื่องานของเราเนี่ยวันนี้เป็นปีแรกนะครับ ปีแรกของปีนี้นะครับ ที่ใช้ชื่อภาษาโคราช มาเด้อเจอกั๋น
ฉันน้องพี่
ฉันน้องพี่ 96 ปีเกษตรโคราช นี่ก็เป็นปีแรกที่เราใช้ภาษาโคราชนะครับ เป็นชื่องานนะครับ ส่วนผู้มาร่วมงานก็คงเป็นเรื่องธีมงานเหมือนเดิมก็คือชุดคาวบอยนะครับ วันที่ 13 ธันวา 2568 ปีนี้ก็อยากจะให้
ซึ่งตรงวันเสาร์ไหม
ตรงวันเสาร์ครับ วันเสาร์ วันเสาร์เวลาเดิมนะครับ ช่วงเช้านี้ก็มีออกโรงทาน ออกโรงทาน แล้วก็ปิดทองหลวงปู่ทวด แล้วก็มีถวายองค์ผ้าป่านะครับ ที่
เช้าก็จะมีพิธี
อ๋อ บวงสรวง บวงสรวงนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีที่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนรู้สึกว่าดีนะ ก็คือเรื่องของการรำถวายหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับ มีเวลานะครับ ในช่วงเช้านะ ช่วงเช้าประมาณ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจในการออกโรงทานนะครับ ข้าวสาร ปีนี้อาจจะมีเฉพาะ
พวกอาหารการ
อาหารคาวหวาน คาวหวานเป็นหลัก เป็นหลักนะครับ หรือผลไม้ น้ำดื่ม น้ำสมุนไพร ส่วนช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 14 นาฬิกานะครับ ก็จะมีร่วมกันแห่
ผ้าป่า
ผ้าป่า แล้วก็ร่วมกันถวายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของงานภาคบ่ายนะครับ จนถึงช่วงประมาณกี่โมงนะฮะ ที่จะมีการประชุมใหญ่ด้วย
ก็
เสร็จจากทอดผ้าป่าก็ประชุม
โอเคนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ของเราจะเป็นงานเดียวกันเลยก็คือ เรื่องของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ
ช่วงกลางวันเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็จะมีโรงทาน ก็จะมีทอดผ้าป่า มีวงดนตรีของรุ่น 52 รุ่น 56 ด้วย มาครับ ขับกล่อมให้พี่น้องทุกคน แล้วก็มารับแก้วใจงาม โดยรุ่น 56 เนี่ย โดยคุณดาราเนี่ย ผู้สนับสนุนเนี่ย 1,000 แก้วเลยนะ
1,000 ใบ 1,000 ใบ
1,000 ใบให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ นี่แก้วใบนี้ แก้วใจงาม
ความหมายใจงามยังไงพี่ ใจงาม
ใจงามนี่คือเป็นสิ่งที่คนที่มอบให้เนี่ยเป็นคนที่มีความจิตใจงดงามนะครับ มอบให้เพื่อที่จะให้ พี่ๆ น้องๆ ของเกษตรโคราชรุ่นเก่า รุ่นพวกเราเนี่ย จะได้เอาไปใช้ จะได้คิดถึงกันนะครับ
มาเด้อ วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2568
ค่ะ เจอกั๋นที่ท้ายไร่เกษตรของพวกเราค่ะ
กลางวันมาปิดทอง
ค่ะ
ไหว้หลวงปู่ทวด
จ้ะ
ตอนเย็นมาร่วมงานสังสรรค์พบปะกัน
พบปะกั๋น ฉันน้องพี่
ฉันน้องพี่ 96 ปี เกษตร
96 ปี
ที่ท้ายไร่
จ้า
โอเคนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ ไม่อยากให้พลาด ช่วงเย็นเนี่ยก็คือมีกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ 96 ปีเกษตรโคราชของเรานี่ก็ตั้งแต่เริ่มประมาณ 17 นาฬิกา เริ่มลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะครับ ก็จะมีจุดเช็คอินด้านหน้า หลังจากนั้นขั้นตอนก็คือมีจุดลงทะเบียนรับป้ายคล้องคอ ระบุชื่อนามสกุลนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้รุ่นพี่รุ่นน้องรู้จักกัน มีชื่อเล่น มีชื่อนามสกุลแล้วก็รุ่นนะครับ เพื่อให้มีโอกาสได้พูดคุยกัน
ก่อนอื่นนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมศิษย์เก่านะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการสนับสนุน เรื่องของการจัดการศึกษา และก็การพัฒนาสถานศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีของเราครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราได้รับการสนับสนุนจากทางสมาคมก็อย่างเช่นเรื่องของทุนการศึกษานะครับ ทุนการศึกษาที่จะมอบให้เด็กนะ เด็กเรียนดีแต่ยากจนนะครับ ในทุกๆ ปีนะครับ ที่ได้รับสนับสนุนจากทางสมาคม
ค่ะ
ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเงินผ้าป่านะครับ ค่ะ ที่ทางสมาคมได้ทำการทอดผ้าป่า แล้วก็มอบเงินสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาสถานศึกษา
ค่ะ
นะครับ ซึ่งวิทยาลัยก็ได้รับแล้วก็นำไปพัฒนาอาคารเรียนนะ ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่กับผู้เรียนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าเกษตรโคราชทุกรุ่นนะครับ ค่ะ ทุกท่านร่วมงานพบปะสังสรรค์นะ ศิษย์เก่าเกษตรโคราชนะครับ ครบรอบ 96 ปี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมนะ โดยจัดบริเวณท้ายไร่นะครับ
ค่ะ
ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา
ค่ะ
นะครับ หลังจากที่เราจัดงานพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าแล้วนะครับทางวิทยาลัยก็วางแผนไว้เรื่องของการจัดมหกรรมดอกไม้บาน
ค่ะ
เปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมดอกไม้นะครับ เราก็จะจัดดอกไม้สวยๆ ให้สำหรับการถ่ายภาพนะครับแล้วก็มีกิจกรรมออกร้านนะฮะ
ค่ะ
จำหน่ายสินค้า แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ 20 ถึง 25
ค่ะ
ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเด้อ มาเจอกั๋น ฉันพี่น้อง 96 ปี ที่ท้ายไร่